ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเราทั่วไทย
ช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราเหรียญทอง อร่อยง่าย แค่จิ้มขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขา ถึงแล้ว ร้านไอศครีมสีมาลา ไอศครีมที่ทำมาจากดอกกุหลาบ
โอ้ยดูดิ
แล้วก็มีดอกเข็ม
ฮะ
โอ้โห ใช้ดอกไม้ไปทำไอติม
จริงดิ
สุดยอดที่นี่
เอานั่น
โอ้โห ผมนัดเฮียอ้วนไว้ จะพาเราไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
เชิญ
อ่าสวัสดีครับเฮียอ้วนครับสวัสดีครับสวัสดีโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงไม่เจอตั้งนาน
ครับ อ่ะ
ครับผม เป็นไงบ้างตลาดน้ำอัมพวาทุกวันนี้
ดีครับดีครับ
คนเยอะแยะไปหมดเลย
คนเยอะคนเยอะ
กว่าจะฝ่าฝูงชนมาได้เนี่ยโอ้โห
ใช่
เสี่ยอ้วน
เจ้าของร้านเหรอเนี่ย
เหนื่อย เอ้าเขาเนี่ยเป็นคนอัมพวา
อ้าว
อ๋อเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอเป็นแขกรับเชิญ
ได้ครับยินดี
แล้วก็เป็นไกด์พาผมสองคนเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
โอ้ดีเลยดีเลยเราจะได้ไม่ต้องมั่วนะ
อ่านะครับ <laughs> ไม่งั้นนะผมสองคนเดินไปเดินมางงปวดหัวเห็นคนก็งงนะเพราะถ้ามาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยเราจะต้องรู้ถึงประวัติของตลาดน้ำอัมพวาก่อนดีไหม
อืม
ดั้งเดิมเลย
ครับผม
ท่านนายกเทศมนตรีของอัมพวาเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านเป็นคนที่เริ่มตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหา สี่เจ็ด เดิมเลยเนี่ยมีเรือขายของเนี่ยแค่สิบลำ
อ๋อครับ
อืม
แล้วก็มีแม่ค้าขายของบนบกเนี่ยประมาณ
ผม
สี่สิบ ร้านค้า
แค่นั้นเอง
จากนั้นจนถึงวันที่เจ็ดปี
ครับผม
กี่ร้านแล้วครับ
ก็มีเรือเนี่ยอยู่ในในคลองเนี่ยนะครับประมาณ แปดสิบ ลำที่ลงทะเบียนร้านค้าบนบกเนี่ย ที่เป็นร้านค้าแผงลอยที่ลงทะเบียนกับทางเทศบาลไว้อะประมาณ
อ่า ครับ
สี่ร้อย แล้วก็ไม่นับตามบ้านตลอดระยะตั้งแต่ปากคลองจนถึงสุดข้างในคลอง
ความสำเร็จนี่เป็นเพราะอะไร
เอ่อจริงๆแล้วท่านนายกเนี่ยท่านเตรียมไว้ว่าท่านต้องการให้ให้อัมพวาเนี่ยเป็นเป็นวิถีชีวิตของคนไทยภาคกลาง
อืม อ๋อยังคงไว้
ซึ่งเป็นชุมชนซึ่งเป็นชุมชนน้ำ
อืม
อ่
ครับผมซึ่ง
เหมือนอย่างที่เรา
า
ซึ่ง
บอกไว้
ใช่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 
ซึ่งซึ่งทาง สื่อมวลชนทางทททก็ดีอะไรทั้งภาคส่วนทั้งหลายเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนให้กับตลาดน้ำบ้านเรา
ครับ อ๋อทำให้
อืม
ทำให้
ที่นี่เนี่ยคึกคัก
ถูกต้อง
ตลาดน้ำที่นี่เป็นสไตล์การท่องเที่ยวแบบยามเย็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าต้องหลังสามโมงเย็นถึงจะถึงถึงจะถึงจะได้อากาศ
สามโมงเย็น
ถึงกี่โมงครับ
อ่าประมาณสี่ทุ่มครับ
โอ้โห
เออเผื่อแฟนๆมานะต้องมาช่วงสามโมงเย็นถึงสี่
ถึง
อ๋อ
ทุ่ม
สี่ทุ่ม
เขามีดูหิ่งห้อยด้วย
อ่
ใช่
อ่า
านี่ชักรู้จริงเลยเนี่ย
ใช่อ่าเห็นป้ายเขาติดอยู่
อ๋อเห็นป้ายผมบอกเพื่อนผมบอกว่าร้านสีมาลาเนี่ย
ได้
แล้วเดินมาไกลนะเนี่ย
ไอติมอร่อยมาก
ได้ครับได้ครับ
อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย
เอางี้
ขอกินไอติมก่อน
เออเมื่อกี้ผมโมไปเยอะ
โอ้ได้
สีมาลาไอติมแบบมีเจ้าเดียวในโลก
ใช่ครับเป็นเจ้าเดียวของไทยแล้วก็เจ้าเดียวของโลกครับ
อ่าอย่างผมจะกินเนี่ย
ใช้ดอกไม้ทำ
ใช้ดอกไม้ทำ
ผมผมอยากจะทานเนี่ยทานอะไรดีแนะนำเนี่ย
อ่ามันมีสองแบบ
ครับ
คือให้เลือกว่าอยากทานอ่าแบบว่าผลไม้หรือว่าดอกไม้
ผมเอาผลไม้
อ่าผลไม้มีตัวที่ฮิตของที่นี่จะเป็นไอศครีมโรยหน้าอ่ามะยมโรยหน้าด้วยพริกกับเกลือ
อืม อืมผมผมเอา
อืม
อ่าโอเค
หนึ่ง
ผมขอดอกไม้แล้วกัน
อ่าดอกไม้
เอาดอกไม้ดอกไม้เอาแบบจี๊ดจ๊าดถ้ามีดาหลา
อืม
I've tried so many times to tell you how I feel, but you're far too disbelieving. Are you trying to get even with me? Maybe once or twice I wasn't fair, I wasn't nice, but now I've got myself together. When I promise to be better, you say
คุณอ้วนครับที่แรกที่เราจะไปคือที่ไหน
อ่าผมจะพาไปเที่ยวที่เรือนแพโบราณครับ
เป็นเรือนแพโบราณ
เป็นบ้านเรือนแพโบราณครับ
อยู่ในน้ำเหรอครับ
ตอนนี้ปัจจุบันนี้ขึ้นบนบกแล้วครับ
แพอยู่บนบก
ใช่ครับ
Hell, I believe you will. When everything you say don't turn out wrong.
หมูสะเต๊ะก๋วยจั๊บโอ้โหก๋วยจั๊บจันเจ้าก็มีเอ๊ะมาจากเมืองจีนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ
Oh, by the score, and I could send you pretty flowers, have you waiting at your door. I could write up in the sky, forgive me.
อุทยานรอสอง
อ๋อครับ
ส่วนส่วนบ้านเรือนแพก็ยัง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 อยู่ตึกสีเขียวที่เห็นเนี่ยครับเป็นบ้านเรือนแพโบราณ
I'll believe you when, I'll believe you when, when everything you say don't turn
โอ้
ว้าว
out.
โหนี่เขียนไว้ว่า
บ้าน
บ้านเดียวประเสริฐเอาละ
บ้านเดียวประเสริฐ
เดี๋ยวเราไปพบกับท่านอาจารย์ที่เป็นเจ้าของบ้าน
แม่เรือนแพนี่เก่าแก่แน่นอนเลยนะ
อาจารย์เจ้าของบ้านอาจารย์เพียงพออาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เพียงพรครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของบ้าน
ผม
ครับผม
เรือนแพปัจจุบันนี้ครับ
ครับผมของเรานี่นะครับมาจากรายการชื่อก๊วนชวนเที่ยวทางทรูวิชั่น
ค่ะเคยเคยชมแล้วค่ะรายการนี้ดีมากนะคะ
<laughs> วันนี้ถือว่าแหมมีโอกาสมาเยี่ยมชมความสวยงามของเรือนแพโบราณนะ
รายการนี้ดีมากเลย
ใช
อือ่หือ
เรือนแพโบราณนี้ทำด้วยไม้สักทองทั้งหลังนะคะ
โอ้
โอ้โ
อายุ
โห
ห
ร้อยปีกว่าค่ะได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโกเมื่อปีห้าสิบนี้นะคะ
ครับ
อืม
ให้เป็นบ้านอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมได้ระดับเอเชียแปซิฟิกค่ะ
ผม โอ้โห
ต่อหน้าพระพักตร์พระเทพนะคะ
อืม
โอ้โห
โอ้โห
ปลื้มเลยค่ะ
ต้องขอบคุณคุณอ้วนนะวันนี้ผมเป็นบุญมากเลยและเยี่ยมชมนะครับ
เป็นบุญนะ <laughs>
ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมชมเลยนะครับ
เชิญค่ะยินดีค่ะยินดี
ครับขอบพระคุณครับ
When everything you say don't turn out wrong. Oh, wrong.
อาจารย์เพียงพรครับอยากทราบมากเลยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ค่ะ อ๋อเรือนแพโบราณหลังนี้นะคะทำด้วยไม้สักทองทั้งหลังนะคะ
อืม
อาอายุร้อยปีเศษค่ะคุณเตี่ยมาจากเมืองจีนคุณเตี่ยได้มาซื้อเรือนแพหลังนี้ค่ะจากคนจีนต่อซึ่งทำเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะเสร็จแล้วพอคุณเตี่ยซื้อคุณเตี่ยก็เปลี่ยนเป็นร้านขายโชห่วย
ครับ อืม อ๋อครับ
จะมีชาวบ้านพายเรือมาซื้อของอาแปะส้งตันแซ่เตียว
ก็คือชื่อของคุณพ่อ
อืม
ค่ะแล้วร้านนี้ชื่อร้านเตียงง่วนหงค่ะ
อืม
แต่ที่สำคัญนะได้รับรางวัลมากมายเลยนะครับ
โอ้รางวัลนะคะคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยค่ะเราไม่ได้ลอยน้ำเราอยู่บนบกเราไม่ได้ค้าขายแต่เราทรงไว้ถึงสถาปัตยกรรมทรงไทยโบราณ
อืม ครับ
เรือนแพทรงไทยหาไม่ได้แล้วในสมุทรสงครามนี้
อืม
อืม
เหลือหลังเดียวในน่านน้ำแม่กลอง
อืม โอ้โห
สถาปัตย์จุฬามาโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรรณศิลป์ธีรพันธ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริวัลศิลาพัชรนันท์และนิสิตเสร็จแล้วท่านก็ชวนเข้าโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมศิลปกรรมร่วมกับประเทศเดนมาร์ก
โอ้โหครับ
โดยเดนมาร์กให้ทุนมาซ่อมกึ่งหนึ่ง โดยที่ขณะที่ซ่อมนี่จะส่งคนมาควบคุมไม่ให้เราเปลี่ยนทรงเพราะต้องการอนุรักษ์ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังดูเสร็จแล้วสถาปัตย์จุฬาคณะเดิมนะคะก็ส่งเข้าประกวดระดับยูเนสโกเราก็ได้รางวัลมาจากองค์การยูเนสโกได้รับรางวัลต่อหน้าพระพักตร์พระเทพพระแล้วก็เกียรติบัตรโดยได้รับรางวัลเป็นบ้านอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมระดับเอเชียแปซิฟิก
อืม อืม อาจารย์ครับช่องนี้เนี่ยที่เขียนไว้ว่าช่องนิรภัยเนี่ยมันนิรภัยยังไงอาจารย์
นักท่องเที่ยวบอกว่าหนีโจรได้ไหม
ฮะ
หนีได้ค่ะตลาดมหัศจรรย์คุณต้องข้างล่างเราเป็นเรือโป๊ะใช่ไหมคะ
จะหนีได้ยังไงอาจารย์ครับ ครับ
ดิฉันบอกว่าจะเอานิ้วสอดเข้าไปเปิดแล้วก็เอาตัวเบี่ยงลงไปนะคะคนผอมก็ไม่ต้องเบี่ยง <laughs> คนสมบูรณ์ก็เบี่ยงหน่อยก็ลงไปแอบ ดึงกระดานข้างล่างไว้โจรก็
โจรก็หาเรา
หา
อืม
ไม่เจอ
เราไม่เจอ
อ่า
นี่คือภูมิปัญญาไทยสมัยโบราณ
อืม
นะคะ
อีกช่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเขียนไว้ว่าล่องพิศวงครับอาจารย์
อ๋อ ร่องพิศวงนี้ให้คุณทายค่ะ
ทิ้งขยะป่ะครับ
คุณอ้นมาทิ้งขยะ
อืม
ผมว่าไว้ตกปลาเปล่า
คุณอ้วนว่าเป็นอะไรคะ
เขาเรียกมันเป็นช่องสำหรับผู้ชายใช้อะครับ
อาจ้าถูก
จริงไหมฮะ
ครับ
ต้องฉี่ลงไปในนี้
อ๋อ
มันเป็นช่องฉี่
แหมวันนี้ได้มีโอกาสมาชมเรียกว่าสิ่งที่อาจารย์กับครอบครัวเนี่ยอนุรักษ์ไว้ให้ชนรุ่นหลังดูต้องขอบคุณอาจารย์เพียงพรด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ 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 ค่ะค่ะ
I could call you every day, give presents by the score, and I could send you pretty flowers, have you waiting at your door. I could write up in the sky, forgive me, I apologize. Still, if I went through every measure with my promise to be better, you'd say, oh, I'll believe you when.